เด้ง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 โอ้โหเด้ง เด้งเด้งเด้ง เด้งอ่ะเชือก เด้ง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  เด้ง เด้งเด้งมาไอ้
มันสั่นนะขึ้นมาได้ หมื่น
มันมืนมันสั่น
อืม ปล่อยตายไป
ฝุ่นขึ้นนะ
ไอ้ เอาเดี๋ยวรอกัน
เด้งเด้งเด้ง ทางที่กันเนาะน้ำคือบ่แห้งว่ะ นี่นะ
เป็นซาปูน
แห้งว่าฝนตกก็ร้อนนิดนึงเนาะ
นี่เนาะ
ปูนนี่ล่ะ
โอ้ลงคลิปอยู่เมื่อไง
อ๋อ
ช่วยเลือกผู้ประสบภัย
มีปลาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ควายกลายเป็นผู้ประสบภัย
มีปลาเดี๋ยวนี้
เด้งเด้งมาไอ้เด้ง
มีปลา
ควายกลายเป็น มีปลามีแน่
นี่
พอเขาเห็นอยู่เช้าเนี่ย
มาเฮ้
มาเฮ้มาเฮ้ มาเฮ้มาไอ้ไปใส่ล่างก่อนด้วย มา มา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  มามา
มา
มามา
มาดึกเลย
มา มาไอ้มาฮึบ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 เด้ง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 ยอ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 
ไปแล้วไปแล้ว
ยอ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 
ปล่อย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 
ไปจะได้
ผมไม่ดูอะ เอา
อะไรมามาเฮ้เฮ้ เดี๋ยวไป ทุบดี มา
เดี๋ยวเชียร์กัน
มามามาเดี๋ยวเอาให้มา เออจะได้ โอ้